ข่าวดีค่ะคุณผู้ชมเฮทั่วประเทศเลยนะคะใช้เงินพร้อมกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มเปราะบางผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือคนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง 28 ล้านสิทธิ์ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ใช้เงินพร้อมกันทั่วประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจครม.อนุมัติแล้วค่ะส่วนวงเงินได้เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเกาะติดการประชุมครม.
ค่ะ
24 มกราคม 2565 นะคะครม.มีการอนุมัติเติมเงินเข้าในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเพิ่มอีก 3 เดือน 600 บาทค่ะคุณผู้ชมรายละเอียดเดี๋ยววันนี้เรามาตามค่ะและข่าวดีค่ะสำหรับคนที่อยู่ในบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เฮทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ครม.นะคะอนุมัติเติมเงินในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับคนที่ถือบัตรคนจน 3 เดือนเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน 2565 ซึ่งจะได้รับเดือนละ 200 บาทหมายความว่าคนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอยู่แล้วนะคะเดือนละ 200 ถึง 300 บาทเติมเข้าไปอีก 200 ท่านจะได้รับอยู่ที่เดือนละ 400 ถึง 500 บาทซึ่งสามารถเริ่มดำเนินการโอนตรงเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนได้เลยนะคะในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ใช้จ่ายได้เลยค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะคือใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนก็จะได้รับเติมเข้าไปในบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเดือนละ 200 บาทนาน 3 เดือนรวมแล้วจะได้รับอยู่ที่ 600 บาทนั่นเองค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นะคะคุณผู้ชมครม.ก็ได้อนุมัติเช่นเดียวกันค่ะได้รับคนละ 1,200 บาทซึ่งจะเริ่มใช้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี่คือมติครม.ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมส่วนรายละเอียดนะคะเดี๋ยวเราติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ในคลิปต่อไปแต่ที่แน่ๆครม.อนุมัติแล้วค่ะบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษได้รับเดือนละ 200 บาทนาน 3 เดือนรับสูงสุด 600 บาทในส่วนของคนละครึ่งรับอยู่ที่ 1,200 บาทนั่นเองค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ